ที่เขาว่านก นกลืมแล้วแต่แล้วไม่ลืมนก <coughs> เราไม่ต้องไปเล่งถึงนก <laughs> คนนี่นะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เลยเดี๋ยวไปตัดไม้เนาะ เรารู้นี่รู้ทั้งรู้แล้วบอกว่าโดนมาอ้นเร็วว่าไม่ได้ระวังนะไม้เท่าดีเท่าได้ เราก็ระวังตลอดเนี่ยถ้าเราไม่รู้ไปเรื่องเรารู้ทั้งรู้นี่ระวังอยู่ ตัดต้นนู้ตัดต้นนี้ตัดเป็นเราว่าบ้องไหวบ้องไหว ซึ่งคนเรามันไม่รู้จักพอนะตามจริงคนไม่ได้ข่าวเจ็บไปเลยถ้าไม่ได้ข่าวเจ็บจริงไงมันนั่นเราว่าพอแล้วนี่แต่ไม่รู้นึกปืนเราเอาต้นไหนอีกต้นกัน เออเอาอีกต้นหนึ่ง <laughs> เออเอาอีกต้น ซึ่งพอพอควันไปเสร็จเร็วมันเอ็นไปข้างเลยซึ่งนั่งมันไปโดนต้นอื่นที่เราควันควันสิงกันซึ่งมันเอ็นอยู่มันมาก้านไม่จำเป็นมันไปจับปลายยอดนี่ไปเลย ซึ่ง อ่าทีเนี้ยพอพอวันนั้นซึ่งพอควันเสร็จคาดจะไม่แต่มันจะปลาจากต่อมันไม่ปลัดมันไปค้างอยู่บนต่ออันเลย ไอเราก็ ปล้ำดึงไม่ออกดึงตรงนั้นก็ไม่ออกมือก็ถือปลาอยู่กัน ซึ่งทีเนี้ยเราทีแรกเรายิ่งข้างๆเลยพอเราว่าไม่ได้ไม่ยัดกลัวมันดีดมันวังตลอดนี่ ไอ้จังหวะนั้นแหละดันลืมให้ไปเลยไปเยอะแล้วกรงหน้ากรงกรงก็ที่มันเอ็นพอดีพอยกลุดจากตอก็ปังก็หัวคิวไอ้ยาโดนไปแปดเข้มยาเวน เขาล่าม <laughs> ได้ยินเขาล่ามเปล่า <laughs> โดนไปแปดเข้มเจ็บตัวเปล่าโอ้ เออ